ตอนนี้เกสรก็มาอยู่ที่บ้านโนนแต้ตะเก้าเนาะพี่น้อง บ้านโนนแต้ตั้งแต่เขาเอิ้นพู้นสมัยเกสรยังน้อยๆพู้นแต่ปัจจุบันนี้ก็เอิ้นว่าบ้านนาเด้อเนาะพี่น้องเมืองอาสาพรแขวงสะหวันนะเขตนี่เอง วันนี้เกสรก็สิมารีวิวเฮือนที่เกสรเกิดแล้วก็อาศัยอยู่ตั้งแต่น้อยจนใหญ่เนาะพี่น้อง นี่สิอยู่ข้างหลังเกสรนี่เลย แทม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 นี่ทุกคนเป็นหลังนี้ นี่ หลังนี้นะทุกคนเฮือนที่เกสรเกิดแล้วก็อาศัยอยู่ตั้งแต่น้อยจนใหญ่เลยแหละ แล้วก็ หลายปีเติบพี่น้อง พี่บริเวณอ้อมเฮือนนี่สิเป็นบ้านโนนแต้ด้วยพี่น้อง เมืองอาสาพรแขวงสะหวันนะเขต แต่ก่อนเพิ่นเอิ้นบ้านโนนแต้แต่ปัจจุบันนี่ก็ ฮ้องว่าบ้านนาเด้อ โฮมกันแล้วทุกคน แต่ก่อนเพิ่นละฮ้องโนนแต้ เดี๋ยวเกสรสิ ย่างอ้อมๆรอบๆเฮือนให้เบิ่ง สิประมาณนี้ อันนี้ก็สิเป็น บริเวณเฮือนโคเนาะพี่น้อง นี่สิเป็นเฮือนโค โอ้กกอัน กกมะละเมียกะ สูงเลยแต่ว่า แต่ก่อนมันสิมีต้นมะยมก่อนนะ เป็นนั้นนะ ลาบากแล้วมันสูงโพดนี่มันต่ำเฮิน บริเวณอ้อมเฮินรวมๆสิประมาณนี้พี่น้อง แล้วก็ฝั่งนี้ สิเป็นเฮินพี่น้องคือกัน เป็นน้องของอ่า อ่าอันนั้นเนาะอ้ายของ อ้ายของอีพอเฮินหลังนี้ แต่ว่าเราก็เสียแล้ว ตั้งอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง ติดกับกอหน่อไม้ อันนี้สิเป็นกออัน หน่อไม้ไผ่บ้าน แล้วก็สิเป็นเล้าเล้าของลุงตัวนั้น ลูกของเอ้ย นั่นก็สิเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาหน้าเกสรที่แบบเฮ็ดกินแต่ละปีหั้นแหละบริเวณแถวนั้นแต่เดี๋ยวนี้ก็แห้งแล้งเนาะเพราะว่ายังบ่ทันฮอดยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนา อ่าอันนี้ก็สิเป็นกอไม้ไผ่บ้านพี่น้อง หากินยามแล้งนี่ก็อย่าหายากจักหน่อย แล้วก็ ทางนี้สิเป็นลาวพี่น้อง ผ้าหลุมกะ อันนี้คือเป็นแปลงใหม่แล้วเนาะ เพราะว่าเฮิรนปัจจุบันนี้กะ สิเป็นของเอ้ยเกสรและเอ้ยฮักกันแหละนับถือฮักแพงกัน นี่ เพิ่นเฮ็ดตานางอีหลุมเฮ็ดบ่อนเลี้ยงไก่ นะทุกคน อันนี้ก็สิเป็นต้นไม้งิ้วพี่น้องตอนยังน้อยเกสรขึ้นดุดุได้ขึ้นไปทางเอามามันแบบมา เฮ็ดงิ้วอันยัดหมอน อันนี้ก็สิเป็น ห้องน้ำนะพี่น้อง เดี๋ยวเกสรสิพาเข้าไปเบิ่งห้องน้ำ อันนี้ก็มันก็หลายปี เป็นป้องแน่ป้องเล็กตะปู เทมเทมเทม อยู่นอกนี่ก็สิเป็นดินบล็อกเอ้ยอยู่เนอร์ก็ดินบล็อกเอาเนาะพี่น้องบ่ทันได้โบ สิเป็นอันนี้ห้องน้ำกะ ขอบเขตดินก็สิประมาณนี้ อันนี้ก็สิเป็นวันล้างถ้วยพี่น้องหรือสิฮ้องว่าซ่านแต่เก่า ทอก็เยอะโคตรๆแล้วอันนี้เนาะแต่ก่อนก็บ่ค่อยมีแล้วอันนี้ก็สิเป็นซ่าน ซ่านบนล้างถ้วยนี่ก็สิเป็นขี้ซีกเพิ่นฮ้องขี้ซีกเด้อพี่น้อง นี่ เย็นเย็นอยู่กะเดี๋ยวเกสรสิ รีวิวแถวเทิงเขาเบิ่ง แถวเทิงเฮิน เอ๊ะ เจ้าหมาน้อย อืออืออือโอ้ หมายไว้ละ จะไปแล้วหรือสาวตุ้ย แต่ก่อนมองมุ่งเนี่ยสิเป็นอันหญ้าด้วยพี่น้อง อ้าว ทั้งเทิงเป็นหญ้าเหมือนเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สากกะเทเฮ็ดไม้บอนทางคันใดนี่ก็เฮ็ดไม้ มุมประตูอันนี้ก็บ่มีเอ้า ใครเอ๋ยมาเปิดประตูให้แล้วไปแล้ว นี่พี่น้องเขาเนอเฮินกันเอ้าเอ้ยแมวอีกพี่สอนเอาบุกเป็นคนหนึ่งที่บ่มักแมว ทางเนอบริเวณเนอเฮิน สังกะสีนี่หากได้ไม้สูงอีพอไปหาเฮ็ดงานพี่น้อง เพิ่นไปเคยไปเฮ็ดงานอยู่ไทย เป็นสร้างก่อสร้างนี่แหละ อันนี้ก็สิเป็นห้องนอนขั้นห้องนะนี่เอาเอาผ้าเอาไปเหลือคันอันนี้ก็อีโพเกนอนแต่นั้นค่ะตอนนี้เพิ่นก็คือ บ่อยู่นำแล้วเนาะ แมวอย่ามาเกาะแข้งเกาะขาค่อย ตั้งแต่พุ่นนะ สาวกว่าปีแล้วเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ แต่ยังน้อยก็คือโมนซื้นเนาะนึงเลยเพราะว่ามีทั้งเอ้ยทั้งอ้าย อ้ายเอ้ยแล้วก็พี่น้องรวมกันก็ห้าคนแล้วก็มีอีพ่ออีแม่พี่น้องอยู่นำกันกับแบบนี้แหละคือคืนดี ตรงนี้ก็สิเป็นบ่อนไว้อ่า ไว้ปื้มไว้พี่เลยเนาะพี่น้อง มันบ่มีเก๊บ่มีพี่เลยแต่ก่อนเนาะ อ้ายน้องแมว อุ้ยขอยานเจ้าเด้ ตารางพี่น้องตั้งแต่เกสรยังน้อยก็คือเกิกลิน เกิกลินขี้ดินอยู่นี่ลินมาปาจิเราะปาจิรุนนี่บริเวณทางเทิงเฮินแล้วเด้อ วิวดีบ่ล่ะทุกคน แต่ก่อนมันสิมีไหมย่างออกมามึงนั้นนะแล้วก็พากันไต่พี่น้องไต่ ลินไม้ลักลี อันนี้ก็สิเป็นบอนผ้ากระเซ้าเวลาขึ้นมาแต่กลางไห้กลางหน้าดำไห้ดำหน้าก็มานอนอยู่นี่ลมพัดโจ้ยโจ้ยเย็นสบายสบายเลย เอ้า น้องตุ้ยมาเฮากองเลย เป็นห้องน้ำที่เกสรไปถ่ายเขาเบิ่งทางลมนี่พี่น้อง บริเวณอ้อมเฮินอันนี้ อันนี้ก็คือแถวบริเวณทางนอกเนาะพี่น้อง ทางอ้ายทางเอ้ยกะมานอนลินอยู่นี่ ตอนนั้นกะแบบปั้นข้าวแล้วนะเอาข้าวมาเล่งนี่แหละเพราะว่าตอนนั้นบ่ทันเฮ็ดเล้าบ่มีเล้าเซอร์ เย็นสบายเลยพี่น้องเรามาเบิ่งฝั่งนี้ต่อเนาะ อันนี้สิเป็นเฮิร์นโคต่อไปนะ อันนี้ก็เขาเอ้ยเพิ่นเฮ็ดใหม่แต่ก่อนบ่ได้มีเป็นประตูนั่นนี้ภาคเนาะอันนี้ก็เนาะ ย้อนอันนี้แล้วอะ
อืม
มาเลยพี่น้อง อุ้ย <laughs> น้องแมว นี่สิเป็นเตาไฟอ่ะ บริเวณเตาไฟเฮิรนโคที่ อ่านึ่งข้าวให้กินเนาะพี่น้องนี่สิประมาณนี้แหละทั้งเทิงนี้ก็สีมุ่งด้วยอ่า ห้องเลย
หญ้า
หญ้าเนาะไผ่หญ้า ยังไม่ทันได้เป็นพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละ
เพิ่นเอ้ยมันอยู่นำมุงไม้คือว่า
เออเนาะอันนี้คือ อันนั้นมันมีมุ้งมุ้งไม้ไม้แป้นน้อยๆนะซ้ำคืบคืบป่ายทุกคนแล้วเขาก็เฮ็ดคล้ายๆคือเอาไม้เจาะลงเฮ็ดคือตะปูเกาะนะ ก็เลยแบบขั้นทีๆแบบนี้ ขั้นทีๆแบบนี้เนาะ โอ้ยคักเว้ย คักคักคักปัจจุบัน นี่มาเบิ่งต้นโคกัน ต้นโคว่าอันนี้ซ่าน นี่พี่น้องมองล้างถ้วยห้างอันนี้ต้องไปเปิดได้ก่อนนะมันบ่แม่นน้ำประปาคือแบบเขาเปิดมาแล้วได้โดด ก็ต้องไปเปิดได้อยู่ นี่เนอเฮินเนอนะพี่น้องแล้วก็น้ำมันสิออก ใสใสเย็นเย็นนี่ คิดฮอดความเก่าเนาะพี่น้องมาเบิ่งเฮินนี่ก็คิดฮอดแบบตอนสมัยอันไอเอ้ยก็พากันอยู่ในเฮินนี่ก็มีความอบอุ่นถึงแม้ว่าเฮาสิบ่มีเพิ่นก็ตอนนั้นนะ แต่บ่ได้มีเพิ่นเนาะพี่น้องพ่อแม่ก็เกสรก็เป็นชาวไร่ชาวนานี่แหละหาอยู่หากินก็ไปหาขุดกระปูกระแป้งมากินแต่ละมื้อก็ แต่ว่า เดี๋ยวนี้ก็คือเอ้ยอ้ายก็ไปหาเงินหาข้ามก็แยกทางกันแต่ก่อนบ่มีก็กินแจ่วก็กินโลพักแก้มแจ่วก็แซ่บพี่น้อง <laughs> มาหลายคนมันอบอุ่นโมนบางที่ก็เกสรอยู่ แบบว่าอ้ายเอ้ยก็ไปทำงานนะอยู่คนเดียวก็รู้สึกเหงาๆนี่ก็มี มาเบิ่ง ก็ไม้ไทบ้าน ปีนหาก็ไม้ปีนหาหน่อไม้ขึ้นก่อนหน่อไม้เนาะหาแกงพี่น้อง คักเด้ตุ้ยหาอยู่บ่
มันแห้งมันบ่มี
บ่ บ่ออกบ่เดี๋ยวนี้เนาะ มาดูเด้ได้มีอยู่บ่
อื้อวานนี้เราก็ไปหา ยามดำนาติมันจั่งมี
เออปีนี้นะนะยาโนมันตายเลย
มีอยู่ใด
อืม เดี๋ยวเอ้ยเห็นปูผักเสริมพี่น้องกับผักแพรว นี่อ่ะมีบ่เหมือนบ่ ให้ปลาแดก ให้ปลาแดกได้พี่น้องอันนี้ แม่นบ่มีว่าปลาแดกนี่แต่ก่อนนี่แม่ซื้อให้ปลาแดกนี่มีแหละ โอ้โอ้โอ้ ฝากกระแตะซับฝากกระแตะซื้อกระแตะกระแตะ ตุ้ยไปห้องเห็นแล้ว มาเบิ่งมันนอนแต่ก่อนพี่น้อง กับแกแม่นย่างอยู่บนเรือนเลย นี่
บ่ได้มีคนนอนเลยบ่
อ๋อ
อือนะ
บริเวณทางเหนือบ่นอนพี่น้อง คันห้องคันพี่เลยนั่นนี่เอา เป็นมุงเป็นพี่เลยกับฝากระ คันด้วยฝากระแตะเนาะอันนี้ มีแต่ไม้ทั้งหมดตั้งแต่เหิน หอยโพเฮ็ดก็มีได้กว้างพอเลยพอดีสุดตีน
มันผู้ใดนี่ก็
เวลานอนนะประมาณจัก สามเมตรได้บ่จักกะสองเมตรครึ่งพี่น้อง ความกว้างห้องนอนนะทั้งเนินนะ นี่ทุกคนมาเลาะบังเหินเก่าแต่ปัจจุบันนี้ก็คือเจ้าของ คนนี้เนาะเป็นลูกของเอ้ยฮาเกสรซื้อนางตุยเจ้าของเฮินก็ซื้อเอ้ยก่อน ปัจจุบันกับแม่นเฮินเกสรกับอีแม่แล้วจะเป็นเฮินเอ้ยเอ้ยฮักเนาะพี่น้องเฮ็ดเท้าเอ้ยฮักกันเลย ตอนนี้น้องมันกำลังสิไปโรงเรียน คิดฮอดพี่น้อง ไปลงปะมานี่ ตอนนี้ลงมาเฮแต่เฮินแล้วเนาะพี่น้อง บรรยากาศดีๆเลยนะเบิ่งแต่ลมพัดพงเกสร นี่ก็คือเฮินที่เกสรเกิดแล้วก็อาศัยอยู่ตั้งแต่น้อยจนใหญ่พี่น้องกับเอ้ยเอ้ยไออาก็อยู่นี่แล้วก็พ่อพ่ออ้ายเอ้ยเกสรเยอะเนาะพ่อได้เป็นบ่าวเป็นสาวแล้วก็พากันเฮ็ดบัตรและจะได้เงินไป อ่าเฮ็ดบัตรแล้วก็ไปไทยพี่น้องไปหาเงินอยู่ไทยทั้งเอ้ยอ้ายและพอดีสามคน เกสรก็อยู่กับอ้ายผู้นั้นเพราะว่าเกสรแม่น้องนำกันห้าคนเนาะและอ้ายผู้ที่เกสรก็อยู่นำเกสรแล้วก็เออเอ้ยผู้นึงอ้ายสองคนก็ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเฮ็ดบัตรไปเฮ็ดงานอยู่ไทยตั้งแต่ส่งอายุประมาณ เอ้ยเกสรประมาณจักเท่าไหร่สิบสี่ปีบ่แล้วก็อ้ายเกสรก็สิประมาณ สิบห้าบ่ผู้นึงก็ประมาณสิบหกสิบเจ็ดนี่แหละพี่น้องเริ่มไปเฮ็ดงานอยู่ไทยแรกๆเลยก็คือเฮือนหลังนี้ก็ยังบ่ทันได้มีพี่เลอปานนี้เนาะตอนนั้นก็คือยังขาดแคลนหลายอยู่ฝากระเตาะกระแตะนี่ก็ยังโป่งพี่น้องบางบ่อนก็ยังบ่ทันมีซื้อแล้วก็มุ้งก็มุ้งไม้แป้นแต่ก่อนนะมันสิเป็นไม้แป้นประมาณคืบคืบปลายไม้แป้นน้อยๆนะบางทีฝนตกมามันก็ โหเนาะพี่น้องน้ำนะ พ่อแม่ก็คือนี่แหละเราก็หาอยู่หากินตาม ตามในเรื่องของเราตามบ้านตามอันแบบวิถีชีวิตของบ้านเฮานี่แหละจังซั่นก็แบบ เฮ็ดให้อายก็เยอะมีเงินใช้เนาะพอเยอะมีเงินซื้อข้าวนอกข้าวนมสินะทุกคนแล้วก็พากันไปไทยทำงานอยู่ไทยแหละ แล้วก็ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านสุขมาก็หลายเนาะพี่น้อง เพิ่นเดี๋ยวนี้ก็อ้ายเกสรประมาณสามสิบปีแล้วไปตั้งแต่สูงสิบหกสิบเจ็ดปีก็ได้ว่าเกือบสิบสี่สิบห้าปีเนาะ ส่วนอ้ายคนที่สองก็พู้นแหละสิบปลายปีคือกัน เอื้อยเกสรก็สิบกว่าปีคือกันพี่น้อง ไปไทยแรกๆก็คือเอื้อยก็ไปเฮ็ดงานบ้านนะก็ไปเฮ็ดเครื่องแบบงานแบบขายเครื่องขายของนี่นะพี่น้อง แล้วก็จักแม่นได้ค่าแรงมื้อหนึ่งเท่าเลอตอนนั้นล่ะ แล้วเพิ่นก็พอได้เงินได้คำเพิ่นก็ฝากมาเนาะฝากมาแล้วก็ทางอีพ่ออีแม่ก็โฮมแล้วก็มีดินอยู่ทางอันบ้านนาเด้อพี่น้อง เป็นอันดินทางหลังโรงเรียนแล้วก็พากันว่าเออสิเฮ็ดเรือนหลังใหม่แล้วก็พากันไปติดหนี้เอาแน่เครื่องก่อสร้างนะทุกคน แล้วก็จ่ายสดนำได้เสาก็ซื้อเสาก่อน ได้บล็อกก็ซื้อบล็อกก่อนเนาะพี่น้องได้กระเบื้องก็ซื้อกระเบื้องไว้เทื่อละเล็กเทื่อละน้อย พอได้อ่าตั้งเสาเนาะ ไปติดเอาหานเขามาส่งแล้วก็เกสรอีพ่ออีแม่เนาะพากันขุดขุมอันตั้งเสาเฮ็ดเรือนน่ะ แล้วก็ทั้งเทคานทั้งบุกทั้งก่อเกสรก็เฮ็ดมาหมดเลยพี่น้องเอ้ย ซอยพอให้แล้วค่ะบ่แม่นเป็นตัวหลักทั้งอ้ายเอื้อยก็ซอยกันหมดทุกคู่ทุกคนเลย ไปเฮ็ดเรือนอยู่ปัจจุบันตอนนี้เนาะเพราะว่ายามฝนน่ะพี่น้อง ยามแล้งนี่พ่อเฮามาอยู่ยามฝนน่ะมันสิเปื้อนแห้งทางลงมาแต่เรือนนั่นน่ะเพราะเราเที่ยวไปเที่ยวมาทางรถไถพร้อมเด้เฮาลากเฮาแก่น่ะขนเครื่องขนของดินมันก็ยุบพี่น้อง ไปทุกคนเกสรสิพาทุกคนไปเบิ่งน้ำสร้าง ตอนยังน้อยคือไปตักน้ำสร้างกกให้น้ำสร้างเดี๋ยวก็ก่อนลืมซื้อละ กกให้เด้เนาะ ไปตักกินพี่น้อง แต่เดี๋ยวนี้ก็อยู่บ้านเขาบ่ได้ บ่ได้ตักแล้ว
มันก็ไม่ได้กินแล้ว
มันน้ำก็มันบอกงามแล้วเนาะ น้ำสร้างนะ แดดแห้งเนาะขี้งอยามมัน ดำหน้าเด้ ขี้เกียจจังเลย แต่แดด เมื่อยเมยหลังโคตร
โดนไปใส่ไปนี่
ฮะ
โดนไปใส่ไปนี่มียอดเอาแล้วนะ
ยอดบ่ยอดมันกะ ยากเกิดเลยนะบ่มี
เดี๋ยวหนึ่ง ฝนตกมาจ้ะ
ตอนนั้นเสิร์นน้อยก่อน
ไม่ใช่วันนี้ไป
ตอนส่งมาตักที่น้ำสร้างนี่นะเพิ่มมาท่านกับท่านเพิ่มบ่มาท่านก็บ่ได้กินน้ำเนาะ
อันนั้นไม่กับกันอันนั้นเอาข้างใน ขอขอ
อืม
เพื่อมา
อ่ะไม่ขอเลย มาตากินอยู่พี่อยู่สร้างนี่แหละพี่น้องเอ้ยหมดบ้านเลย
โอ้ยยัง
น้ำแซ่บได้อยู่นี่บ่อนี่นะเนาะจะเป็นแต่ท้อเขาอ่อนลงเนาะ อ๋อเป็นตาย้านแท้
ปลูกก็ได้นะ
อือฮึ
ปลูกยืดลงมา
มีสร้างที่ชาวบ้านเกสรพากันตักกินตั้งแต่น้อยจนใหญ่ปัจจุบันคือเศร้าแล้วเนาะ ขนาดมันคือแงงเนาะ
ลง
ดินมันล่ม
ลง
อืมแต่ก่อนบ่ได้แงงเลย มันยาวเนาะ
ตกตกโป้ลงน้ำนี่
มันน่ะเหินอยู่มองนะทุกคนยังเห็นบ่มองนะเกสรกะยางมาตักน้ำอยู่นี่ แต่พูดจังปีแล้วบุเลิกเติบมันนี้นะเออคุ้งเลยเด้
อืมเดือนห้าเลยดิ
อืม ขนาด ตักขึ้นแล้วก็น้ำไม้จะดีกับแม่นพอกินอยู่เดี๋ยวนี้กะ จัก
ที่มันเอาเรื่องก็ย่อเลย ปอดเธอเธอสิแล้วก็ย่า
อืม เข้าไปตักอันน้ำสร้างอยู่บ้านเว้งไอ้ก่อนหอมๆนึงเขาตักบ่เป็นบัดนี้นะ
เดี๋ยวหอมเกินก็ดอก
<laughs> เห็น เห็นบ่คลิปเฮาได้เบิ่งอยู่บ่
หอมก็ได้ก็ดอกก็บ่เป็นนะ
เออเฮาน่ะตักบ่เป็นตัวนั้นน่ะเฮาเคยตักตัวกว้างๆนั่นนี่เอ้า
เอางานมานี่เลย นี่
เรียบร้อย
นี่
<laughs> เห็นหลักฐานแล้ว เห็นหลักฐานอยู่ในคลิปเนี่ยเราขอดู เอาขึ้นมาบ่ได้แล้ว อย่ามัน เอาจากสิบคนแม่สารระดมกันมาตักทำอันนี้หึ่นนี่ตักหึ่นก็บ่ได้ยากดอก
ยังไง
อยู่แล้วบ่ เนี่ยทุกคนเฮิน แนมเห็นบ่เฮินมันมีกอไม้พยาบาล สองกอแล้วก็คันกลางน้ำมูนี้เกสรก็สีออกมาแต่เฮินนะยังต้องแดงต้องแดงต้องแดงมาตักน้ำอยู่สร้างนี่แล้วก็ดองแดงดองแดงดองแดงกลับไปแล้วก็ทอสะอุสะแองเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็กลับมาเฮินแล้วเนาะพี่น้องกลับมาแต่น้ำสร้างและสร้างกงไฮที่เกสรพาทุกคนยางไปเบิ่งเมื่อกี้นี้ <laughs> ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยแต่เฮาอยู่เฮินอยู่ซานแต่ก่อนก็การดำรงชีวิตใช้ชีวิตอยู่ก็สิประมาณนี้แหละ ยามอันฝนเสิร์ฟสิพากันไปเสิร์ฟเบ็ดกบแล้วก็การเขตพี่น้อง <laughs> คักๆไปแต่ว่ายามนี้มันแห้งแล้งโพด โม้นตอนนั้นก็ นี่แหละจ้า บ้านหลังแรกของเกสรการรีวิวก็สิจบเพียงส่ำนี้แล้วทุกคนเลย เกสรก็สิขอตัวลาทุกคนที่นี่เด้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเกสรสาวไทยแน่เด้อแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องเกสรแน่เด้อโดยการบ่กดข้ามโฆษณาอันนี้สิเป็นการสนับสนุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยเดี๋ยวอ่ะเกสรขอตัวก่อนเด้อพี่น้องไปพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบายเด้อ